อยากทำมาค้าขายดีมีโชคลาภเข้าหานะครับท่านไม่ควรพลาด ว่านต่อไปนี้นะครับว่านต่อไปนี้นะครับที่จะพาไป ชมนะครับเขาบอกว่าเมื่อใด ที่ว่านเหล่านี้ออกดอกมักจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเสมอนะครับ นี่ก็คือกวักแม่ทองใบนะครับเป็นว่านเก่าแก่โบราณนะครับที่ อยู่คู่คนไทยมาช้านานนะครับเป็นว่านที่นะครับในสมัยก่อนนะครับ มีแต่ คนที่มีบารมีเท่านั้นถึงจะได้ครอบครองนะครับกวักแม่ทองใบนะครับผมวันนี้กวักแม่ทองใบออกดอกนะครับแสดงว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับนะฮะ เอาละครับคลิปนี้นะครับใครไม่ดูถือว่าพลาดมากนะครับผมจะมานะครับ ปล่อยนะครับปล่อยไม้มงคล นะครับต้องบอกว่าเป็นไม้มงคลที่ผมนะครับ คือนานๆที่จะมีมานะครับ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่รอคอยนะครับคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับหลายคนเนี่ยบ่นมากนะครับว่า ไม้แย่ๆนี่มีน้อยมากบางคนโทรมานี่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเหมือนจะเป็น บารมีของผู้ที่อยากได้จริงนะครับบางคนอยากได้มากนะแต่ก็ไม่ได้ นะครับผมมาไม่ทันหมดก่อนนะครับ ในชุด399นี่ก็ครับ ตอนนี้จะหมดแล้วนะครับผมชุด399นะครับและชุดต่อไปนี้ที่ผมจะพาไปดูนะครับนะใครนะครับไม่ได้ถือว่าน่าเสียดายมากนะครับนะฮะนานทีปีหนจะมีมานะครับในช่วงนั้นเนี่ยผมปล่อยไปค่อนข้างนี่ครับ คลิปละ2กระถาง3กระถางนี่ครับนะค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ขนาดสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อายุประมาณ5 ปีได้นะครับนะฮะตัวนี้อายุประมาณ5 ปีได้เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ นะฮะ วันนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะครับต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าต้นใหญ่มากนะครับท่านดูนะครับมือผมนะครับนี่ รากนี่เต็มเลยนะครับนี่นะฮะดูเอานะครับ อายุเยอะไม่เยอะนะครับดูเอานะครับปลูกด้วยดินทรายแม่น้ำโขงนะครับคือพืชชนิดนี้เนี่ยผมไม่มีดินอื่นผสมเลยนะครับนะฮะปลูกด้วยทรายนะครับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะครับสำหรับต้นไม้ที่สามารถอาศัยอยู่ในดินทรายได้นะครับนอกจากกระบองเพชรที่ผมบอกแล้วนะครับ ไม่มีพืชชนิดไหนทนดินทรายได้นะครับแม้แต่หญ้าก็ยังไม่ขึ้นนะครับนะฮะผมบอกเลยนะครับผม ชุดนี้นะครับผมปลูกนะครับนี่ถอนมาเลยนะครับนี่นะ รากเขาลงพื้นนะครับถอนมาเลยนะครับนะฮะ ชุดนี้นี่สวยมากนะครับดูนะเป็นกอเลยนะครับนี่ขึ้นเป็นกอนะครับนี่นะ ขึ้นเป็นกอเลยนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับว่านมงคลนะครับตัวนี้นะครับ 600 บาทรวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับมี2ต้นนะครับแถมตะกรุดไม้แย่ๆผมได้ของดีมาด้วยนะครับจากพระอาจารย์นะครับ นี่เป็นนะครับลูกสวาทปลุกเสกลูกสวาทนะครับคนทำมาค้าขายนะครับมักจะมีพกติดตัวกันทุกคนนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับใช้คำพูดนะครับงานบริการต่างๆนะครับที่ต้องพบเจอคนนะครับใช้คู่กันได้นะครับใช้พกติดตัวติดกระเป๋าไว้บนหิ้งพระได้นะครับเป็นสิริมงคลเป็นของดีนะครับผมตัวนี้นะครับผมใครนะครับที่ได้ต้นนี้ไปนะครับผมมีแค่2ลูกเท่านั้นนะครับนะฮะ ต้องบอกว่า ให้ไม่ได้ทุกคนจริงๆนะครับตัวนี้นะครับเพราะลูกสวาทนานทีปีหนจะได้เลิกยามดีนะครับถึงจะมีมานะครับผมในส่วนตัวผมก็เก็บไว้ใช้ ด้วยนะครับผมใช้ติดรถติดลานะครับทุกคันนะครับที่เป็นรถใหญ่นะครับมอไซค์ ถ้าใส่ได้เดี๋ยวผมก็เก็บนะครับนะฮะอันนี้ผมเอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับไม่ต้องบูชานะครับท่านนะครับได้ต้นแย่ๆไปด้วยนะครับในราคา600 บาทรวมส่งนะครับพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นใหญ่มากนะครับระบบรากเต็มเลยนะครับ เอาละครับถ้าใครโทรมาทันนะครับหรือทักไลน์มาทันก็นะครับ ต้องบอกว่าก็ได้ไปนะครับผมถือว่าเป็นบุญวาสนาของท่านนะครับ หรือใครจะรับไปแพ็คคู่นะครับกำลังเปิดร้านใหม่กำลังจะทำบ้านขึ้นบ้านใหม่นะครับหรือกำลังจะเปิด ธุรกิจนะครับ หน้าสำนักงานอาคารบ้านเรือนอย่าให้ว่างนะครับต้องมีว่านมงคลไม้มงคลเหล่านี้ไว้นะครับผมนะฮะเพื่อให้เกิดความเป็นเสน่ห์เมตตาความเป็นสิริมงคลนะครับผม นะฮะไม้แย่ๆนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับนะฮะผมมี2ชุดนะครับเนี่ยฮะผมให้ไปเลยนะครับในส่วนวิธีการปลูกการเลี้ยงคาถาบูชาเนี่ยผมก็มีเป็นเอกสารแนบให้นะครับนะฮะดูเอานะครับนี่ฮะ อายุเยอะจริงๆนะครับรากเยอะมากนะครับเนี่ยปลูกด้วยดินทรายแม่น้ำโขงถูกต้องตามตำรานะครับแม้แต่เปลือกหอยยังมาอยู่นะครับนี่นะ คิดเอานะครับผมตัวนี้นะครับคุ้มมากนะครับนานทีปีหนนะครับผมจะมีมาปล่อยนะครับแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นับต้นได้เลยนะครับนี่ฮะมีต้นใหญ่ๆนะครับตัวนี้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับคุ้มแน่นอนนะครับ600 บาทรวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับนะฮะใครมาทันก็ได้ไปนะครับนะฮะ เมื่อวาน2ต้นมีนะครับ คุณ ผู้หญิงนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณมากนะครับเป็นต้นไม้ที่ตีกลับนะครับ ก็ลูกค้าก็นะครับ ก็ รับไว้ทั้งหมดเลยนะครับนะฮะขอบคุณมากครับนะฮะ อ่ะชุดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมมี2ต้นเท่านั้นนะครับผมบางทีถ้า คนไหนโทรมาแล้วไม่ทันเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับถ้าบอกว่าหมดแล้วก็คือหมดแล้วนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ